สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของแพมนะคะ channel Pammie E ซึ่งเราจะพูดกันถึงเรื่องนะคะแฟชั่น Luxury และไลฟ์สไตล์ของคุณแม่ลูกสองที่อาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างแพมค่ะ วันนี้นะคะแพมมากับวิดีโอแท็กนะคะ ซึ่งเป็นวิดีโอแท็กที่ค่อนข้างแพร่หลายนะคะ อย่างมากสำหรับ Lux Blogger slash YouTuber นะคะ ซึ่งจะเห็นกันอยู่เยอะมากนะคะใน YouTube แพมเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบคอนเทนต์นะคะสำหรับ วิดีโอแท็กวิดีโอนี้ ซึ่งวิดีโอแท็กที่แพมพูดถึงนะคะ นั่นก็คือ 5 Luxury item I will not buy no matter the hype ของแบรนด์เนมนะคะ 5 ชิ้นนะคะที่แพมนะคะจะไม่ซื้อแน่นอนไม่ว่า ชิ้นนั้นนะคะมัน popular นะคะหรือว่าดังเปี้ยงปังขนาดไหนก็ตาม ก็ไม่ได้มีใครแท็กแพมนะคะ แต่แพมนะคะอยากจะแท็กตัวเองนะคะ อย่างที่บอกว่าเพราะว่าชอบคอนเทนต์อันนี้จริง ๆนะคะ ก็ลองมาดูกันนะคะว่าไอ้5ชิ้นเนี้ยของแพมมีอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าเกิดว่าไอ้ใน 5 ชิ้นใน list ของแพมเนี่ยนะคะ มันไปโดนชิ้นไหนนะคะ ที่เพื่อนๆมีไว้ในครอบครองเนี่ยก็อย่าโกรธเคืองนะคะ อย่างงอนกันเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เนาะว่าไอ้5ชิ้นที่แพมเลือกมาเนี่ยมันจะไม่ดีนะคะ หรือว่าความคิดเห็นของแพมคือดีหรือว่าอะไรนะคะบางทีมันอาจไม่เข้ากับสไตล์ของแพมไม่เข้ากับการแต่งตัวของแพมหรือว่าบางทีแพมรู้สึกว่ามันแพงไปนะอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากจะจ่ายในแบบนั้นนะคะ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าของชิ้นนั้นเนี่ยมันไม่ดีมันแล้วแต่ว่าสไตล์ใครสไตล์มัน ถ้าทุกคนเนี่ยมีรสนิยมเหมือนกันหมดนะคะ ของก็ขายไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องมีความแตกต่างกันนะแพมไปนั่งดูนะคะวิดีโออื่นเนี่ยแพมก็เห็นนะของบางชิ้นที่แพมมีเนี่ยยูทูบเบอร์ท่านอื่นเขาก็ไม่ได้อยากได้เหมือนกันนะซึ่งแพมนะคะก็รู้สึกเฉยๆไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองแต่อย่างไรนะคะ ก็อย่างที่บอกแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีสไตล์ต่างกันเนาะเพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดว่าบางชิ้นที่แพมพูดไปเพื่อนๆมีอยู่นะคะ ก็ขอบอกเอาไว้เลยว่าจริงๆแล้วไม่ได้บอกว่าของชิ้นนั้นไม่ดีเพียงแค่มันอาจจะไม่เข้ากับแพมแล้วเราก็มีสไตล์ที่แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเอาเป็นว่าวิดีโอนี้ให้ดูกันเพลินๆดีกว่าเนาะซึ่งนะคะของแบรนด์เนมชิ้นแรกนะคะ ที่แพมคิดว่าแพมจะไม่ซื้อแน่นอนนะคะ นั่นก็คือกระเป๋านะคะ Dior Tote Book นะคะ อย่าเข้าใจแพมผิดนะแพมบอกเลยว่าแพมชอบกระเป๋ารุ่นนี้มากนะคะ คือมันเป็นกระเป๋า tote ใบใหญ่ๆนะแล้วคือแพมรู้สึกว่าเฮ้ยมันชิคมันเก๋มากนะคะแล้วคุณแม่ชมพู่ก็ยังบอกว่าเอามาถือนะ คือดูแล้วมันสวยดูแล้วมันอยากได้แพมเนี่ยอยากได้ถึงขนาดเคยไปลองนะคะที่ Dior เนี่ยที่ store เนี่ยหลายครั้งมากนะ แล้วก็หลายที่ที่ไปด้วยหลายเมืองที่ไปด้วยไม่ว่าจะเป็นเมืองของแพมเองนะคะ ไปเที่ยวลาสเวกัสนะแพมก็ไปลองนะคือเป็นกระเป๋าที่อยากได้อะแต่พอไปลองเข้ากับตัวแพมจริง ๆ แล้วแพมรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับแพมคือไม่รู้ว่าแพมจะแต่งตัวยังไงจะ จะใช้ยังไงนะคะกระเป๋ามันเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างใหญ่มากสิ่งหนึ่งที่แพมคิดว่ามันไม่น่าจะเหมาะกับแพมเพราะแพมรู้สึกว่ามันใหญ่จริงๆคือเขาทำออกมาแค่ไซส์เดียวณตอนนี้นะคะที่แพมก็ยังเห็นว่าเขามีแค่ไซส์เดียวนะคะซึ่งเป็นไซส์ที่แพมไม่แน่ใจว่ามันขนาดเท่าไหร่แต่มันใหญ่มากเนาะแพมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าทำไซส์อื่นมาไซส์ที่เล็กลงนะคะก็ไม่แน่แพมอาจจะอยากซื้อก็ได้ถ้าเกิดว่าเขาทำไซส์ที่เล็กลงมาในเรื่องของราคาเนี่ยกระเป๋าใบนี้เริ่มต้นนะคะอยู่ที่ประมาณ 2,900 เหรียญขึ้นไปนะคะจนถึงน่าจะประมาณสัก 3,500 เหรียญนะคะแล้วก็มีบางรุ่นที่เป็นหนังด้วยนะคะส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ ผ้าปักนะคะแต่ว่าคือมันเป็น handmade ทั้งใบเลยนะแพมเคยไปคุยกับ SA นะคะเขาบอกว่ามันคือ handmade นะแล้วมันก็ใช้เวลาในการทำนะคะซึ่งลายปักอะไรอย่างเงี้ยก็สวยมากแล้วออกมาเยอะมากนะคะแล้วก็ออกมาในสีสันค่อนข้างเยอะเลยนะคะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าไปลองมาแล้วแต่ว่ามันไม่เหมาะกับแพมจริงๆแพมคิดว่าถ้าซื้อมาก็คงไม่ค่อยได้ใช้อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็จะเป็นใบหนึ่งที่แพมคิดว่าแพมไม่น่าจะซื้อนะคะยกเว้นนะคะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือถ้าเขาทำไซส์ที่มันเล็กลงนะคะก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะชิ้นที่2นะคะยังอยู่กันที่แบรนด์ Dior นะคะนั่นก็คือ Dior นะคะ Friendship Bracelet แพมคิดว่า material มันคือเป็นผ้านะคะถักคือข้อมือถักละกันเนาะสวยมากชิคมากแพมเนี่ยเป็นคนที่ชอบแบรนด์ Dior นะแพมชอบไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะรองเท้านะคะกระเป๋าทั้งหลายแหล่ของ Dior แพมชอบนะชิ้นนี้ก็เหมือนกันนะคะสำหรับเครื่องประดับเนาะอันนี้ข้อมือนะคะแพมก็ชอบเหมือนกันปล่อยออกมาเนี่ยมีทั้งสีสันมากมายนะคะแล้วก็แบบเห็นให้ว่อน IG อีกเหมือนกันคือแพมเป็นคนชอบส่อง IG ไงคือส่องบรรดาบล็อกเกอร์นะคะยูทูบเบอร์ทั้งหลายแหละเนี่ยที่แพมชื่นชอบเนาะแพมก็รู้สึกเฮ้ยมันสวยจังเลยนะคะแพมก็เลยเข้าไปที่ร้านนะคะที่ store แล้วก็ไปถามราคาของมันนะคะตอนนั้นนะแพมไม่รู้ว่ามันขึ้นราคาหรือเปล่าแต่ตอนที่มันออกมาใหม่ๆเลยอะ300 กว่าเหรียญนะคะ300 กว่าด้วยจำ exactly ไม่ได้นะคะยังไม่รวมภาษีนะต่อให้มันสวยงามแค่ไหนอะแต่ข้อมือถักอะนะคะที่เป็นแบบเป็นด้ายถักอะคือราคานี้อะต่อให้มันเป็นของ Dior แพมก็ซื้อไม่ลงอะคือซื้อไม่ลงจริงๆราคามันแพงมากถึงแม้ว่าแพมจะชอบมันมากๆนะคะสวยมากแต่ก็แบบถ้าต้องจ่ายในราคานี้เนาะก็เก็บไว้ไปซื้อต่างหูสักคู่เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะใช้ได้นานกว่าไงเพราะว่าข้อมือถักมันอาจจะดำก็ได้ซักได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้นะก็ชอบละกันชมเชยดูอยู่ห่างๆนะคะเวลาเห็นก็เอ้ยสวยงามจังเลยแต่ว่าคิดว่าคงจะไม่ซื้อนะคะและชิ้นที่3นะคะนั่นก็คือรองเท้าผ้าใบนะคะจากแบรนด์ Gucci นะคะ Gucci Screener Sneaker นะคะคำว่า Screener เนี่ยมันแปลว่าขยะนะคะก็แปลกันง่ายๆก็คือรองเท้าขยะฟังดูก็ไม่น่าซื้อแล้วป่ะ ครั้งแรกที่เห็นแพมรู้สึกแบบ เอ้ย ถ้าเราจะซื้อรองเท้าผ้าใบสักอัน คือแพมเป็นคนชอบของใหม่ๆไง จริงๆ คืออยากให้ของมันใหม่ตลอดเวลาปะคือ ถ้ามีความรู้สึกว่าอยากจะดูเซอร์ มันก็เซอร์ไปป่ะ มันค่อนข้างที่จะออกไปทางซกมกเลยอ่ะ มันไม่ใช่แค่เซอร์ธรรมดานะ คือรองเท้ามันรู้สึกว่า เฮ้ย มัน beat up มากๆ เฮ้ย มันไม่ใช่อ่ะ ถ้าเราต้องจ่ายในราคาขนาดนี้นะคะ ซึ่ง แพมดูแล้วนะคะ ราคาของเขาเนี่ยนะคะ คู่ที่ถูกที่สุดนะ น่าจะอยู่ประมาณ 870 นะคะ ซึ่ง 870 USD นะคะ ก่อนภาษีด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้ารวมภาษีแล้วนะคะ ก็น่าจะแบบว่า 900 กว่าๆนะคะ คือเขาทำออกมาหลายแบบเขาเรียกว่าไง หลายดีไซน์นะ มีรูปเชอร์รี่ มีแบบเป็นคริสตัล มีเป็นแบบรองเท้าธรรมดาให้เลือกนะคะ แต่ anyway นะคะ คือแบบ เฮ้ย มันไม่โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ไม่ซื้อแน่นอนสำหรับ รองเท้าผ้าใบรุ่นนี้นะคะ และชิ้นที่ 4 นะคะ ก็เป็นกระเป๋านะคะ จากแบรนด์ Hermes นะคะ hermes jypisere หวังว่าแพมจะ อ่านออกเสียงถูกนะ แพมก็ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ถูกก็ต้องขออภัยเอาไว้ด้วย ถ้ามาดูถึงในเรื่องของดีไซน์นะคะ เราก็มาดูในถุงเรื่องของราคาแล้วเนี่ย แพมรู้สึกว่าเฮ้ยมันแพงเกินไปอะราคาของน้องนะคะ กระเป๋ารุ่นนี้นะคะ อยู่ที่ 8,800 เหรียญสหรัฐนะคะ ในไซส์ 28 เนาะ ก่อนภาษี ซึ่งหลังจากภาษีไปแล้วก็ 9,000 กว่า คือราคาเท่ากับ Birkin เลยอะคือแบบราคาแบบเพิ่มอีกนิดนึงเงี้ยเป็น Birkin 25 แล้วว่าราคานี้จ่ายไม่ไหวจริงๆอะแล้วมันก็แบบว่า ไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่ายังไง มันก็ไม่ได้พิเศษอะไรไม่ได้สวยมากมายอะไรขนาดนั้นนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ อันนี้คือความคิดเห็นของแพมเนาะย้ำอีกทีนะคะถ้าเกิดจะให้แบบจ่ายราคานี้นะคะ ก็เก็บเงินไว้ไปซื้อรุ่นอื่นดีกว่า Kelly รุ่น Birkin อะไรเงี้ยเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยก็จะได้กระเป๋า ถึงแม้มันจะได้ไม่ง่ายก็ตามนะคะ แต่ว่ามันก็คือราคาแบบประมาณกันเลย พอดูราคาแล้วยิ่งแบบ say no ทันทีเลยไม่เอาแน่นอนนะคะสำหรับกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ และชิ้นสุดท้ายนะคะที่แพมคิดว่าไม่ซื้อแน่นอนนะคะ นั่นก็คือนะคะกระเป๋านะคะ Wallet on Chain นะคะในแบรนด์ Chanel นะคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแพมเข้าใจว่ารุ่นนี้คือเป็นรุ่นที่มีคนใช้เยอะมาก ถามว่าแพมว่ากระเป๋ามันสวยไหมเฮ้ย คือแพมว่ากระเป๋ามันสวยนะ กระเป๋ามันสวยมากเพียงแต่ว่ามันไม่เหมาะกับแพมเท่านั้นเอง คือแพมนะเคยไปลองหลายครั้งนะคะ ด้วยความที่แพมรู้สึกว่ากระเป๋าเนี่ยไอ้ Wallet on Chain เนี่ย ไม่ว่ามันจะเป็นของแบรนด์ไหนก็ตามนะ จริงๆ ไม่ว่า Chanel หรือว่าแบรนด์ไหนๆก็ตาม ถ้าพูดถึง Wallet on Chain แล้วว่าแพมรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับแพม เพราะว่าแพมเนี่ยเป็นคนที่ ร่างค่อนข้างใหญ่อะค่ะ คือเป็นคนที่สูงใหญ่ คือไม่ใช่คนที่ตัวเล็กๆอะแล้วก็กระเป๋าเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบแบนนะคะ แบนๆเล็กๆอะซึ่งแพมเนี่ยเป็นคนชนิดที่เรียกว่าบ้าหอบฟางอะขนของเยอะมาก เพราะฉะนั้นอะใส่ไม่พอแน่นอน คืออย่าง Wallet on Chain เนี่ยไม่ว่าจะแบรนด์ไหนๆนะคะ มันน่าจะใส่ของได้แบบลิปสติก แป้งตลับหนึ่งกระเป๋าตังใส่ยังไม่ได้เลยอะนะแพมว่ามันไม่ practical แล้วก็ไม่เขาเรียกว่าไงไม่ suitable กับสไตล์ของแพมสักเท่าไหร่ในการที่เราเป็นคนบ้าหอบฟางนะคะ ตั้งแต่ซื้อกระเป๋ามาอินกับ Chanel มาก็คือรู้ตัวแล้วแหละว่ารุ่นนี้มันไม่เหมาะกับแพมนะ แต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่สวยนะ คือมันสวยนะ เวลาเห็นคนที่เขาสะพายแพมก็รู้สึกว่าเออสวยเนาะเหมาะเนาะแต่ว่ามันแค่ไม่เหมาะกับแพมเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่ากระเป๋ารุ่นนี้มันไม่ดีไม่งามแต่อย่างไรนะคะ ที่ไม่คิดจะซื้อเพราะว่ามันแค่ไม่เข้ากับแพมเท่านั้นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดนะคะ 5 ชิ้นนะคะแบรนด์เนมนะคะ ที่แพมคิดว่าแพมคงไม่ซื้อแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่า facts นะคะมันยังเป็นอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปวิดีโอนี้คือค่อนข้างที่จะแบบว่าสนุกอะในการคัดสรรเลือกมาแต่ละชิ้นแพม enjoy กับวิดีโอแท็กวิดีโอนี้มากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะแพมก็จะส่งต่อนะคะวิดีโอแท็กนี้นะคะ ไปให้เพื่อนยูทูบเบอร์นะคะอีก 2 ท่านนะคะ คนแรกนะคะนั่นก็คืออลิสนะคะจากช่อง Alice Chen Blog นะคะ และคนที่ 2 นะคะที่แพมจะแท็กวิดีโอไปถึงนะคะ นั่นก็คือน้องกี้นะคะจากช่องนะคะ Sweetie Princess Style นะคะสำหรับวันนี้นะคะวิดีโอแท็กวิดีโอนี้นะคะ ก็คงต้องจบเอาไว้แค่นี้อย่างเคยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะคะ ก็มาคอมเมนต์นะคะคุยกันได้นะคะใต้วิดีโอนี้เนาะแล้วก็แพมก็จะตามไปต่อวิดีโอตามไปคุยกันต่อนะคะ ที่ คอมเมนต์เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ